ดั่งดอกชวนชม ขาวเจือแจ่มแซมแดงที่แรงฤทธิ์ เห็นแล้วจิตพิศวงคิดสงสัย แต่เมื่อมาเมียงมองก็ต้องใจ ช่างวิไลขาวนวลน่าชวนชม ดอกชวนชมชมเถิดจะเกิดผล ไม้มงคลแย้มงามตามเหมาะสม แม้ไม่มีกลิ่นหอมชวนดอมดม ขาวดีนี่น่าภิรมย์ให้ชมจริง เปรียบเป็นคุณความดีที่เหมาะสม ควรบูชาชื่นชมนิยมยิ่ง ดีเดียวเด่นเป็นหนึ่งได้พึ่งพิง ไม่ดีหยิ่งจองหองลำพองตน คุณความดีที่พิสุทธิ์ผุดผ่องแท้ เมื่อไม่แปลเปลี่ยนกลับเกิดสับสน ดีเพื่อดี ดีคงดีที่เที่ยงทน ย่อมพาพ้นภัยพิบัติ สวัสดี